ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับผมกันแล้วนะครับ บ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ก็วันนี้กับผมก็จะพาเพื่อนๆ น้าๆ มาตกปลากันแล้วนะครับ ก็มากับเป็นหมายเดิมนะครับ หมายธรรมชาติหน้านิบงรีสอร์ทนะครับ ก็ เพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับ กับหมายนี้ นะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็จะเล่นแบบเดิมนะครับ ตกแบบสปิ๋วนะครับ ก็ไม้ตายนะครับ ตะขอเดียวครับ ตะกั่วตั้งพื้นนะครับ ก็เหยื่อที่ตกวันนี้ก็กุ้งสดนะครับ กุ้งสดนั่นก็ตามด้วยนี้นะครับ ห่อด้วยเหยื่อมะขวิดกับขนมปังนะครับ เหยื่อสูตรมะขวิด ผสมกับขนมปังครับ ครับ ก็วันนี้ก็มาลุ้นมาติดตามกันนะครับ จะมีตัวให้เพื่อนๆ น้าๆ ชมกันไหมนะครับ หมายนี้ครับ ครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับ กับผมก็ต้องขออภัยนะครับ ที่ว่ามาหมายเดิมๆ นะครับ ซ้ำๆ นะครับ ก็อย่างว่านะครับ สามจังหวัดภาคใต้บ้านผมนะครับ จะหาหมายที่ว่าใหม่ๆ ที่ว่าเราไม่เคยไปนั่งตก มันก็ นั่ง มันก็เสี่ยงนะครับ มันก็น่ากลัวนะครับ ไม่บายใจ นะครับ แล้วก็หมายนี้นะครับ ก็คือ มันก็ไม่ไกลจากบ้านด้วย นะครับ ถ้าว่ามีธุระหรือว่ามีงานเข้าก็คือเราก็ ไวนะครับ กลับไวนะครับ เก็บของเก็บอะไรมันก็เร็วครับ ก็ถ้าว่าไปก็นั่นนะครับ ก็ผมว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ ทุกๆ คนก็อยากออกหมายที่ว่าใหม่ๆ นะครับ แต่วันนั้นนะครับ หาโอกาสที่ว่าจะให้ว่างทั้งวันหรือว่าว่างเยอะๆ มันก็ น้อยครับ ก็วันนี้ก็มาลุ้นมาติดตามกันนะครับ ก็โม้ไปก็เยอะแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ผมว่างก็ประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงเหมือนเดิมครับ ครับ ก็มาลุ้นกันเลยครับ มีตัวให้เพื่อนๆนานาชมกันมานะครับนี่ครับเหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับกุ้งนั่นก็ห่อด้วยมะขวิด ผสมกับขนมปังครับ ครับก็วันนี้ก็คือไม่ได้โอยนะครับก็ตกเลยนะครับเพราะว่าผมก็มานั่ง2-3 วันแล้วนะครับโอยไว้ก็ เยอะเลยนะครับก็มาลุ้นกันเลยครับ กุ้งวันนี้นะครับ ข้าวเยอะเลยนะครับพอได้ตกนะครับกุ้ง นะครับ กุ้งตัวนี้กันนะครับ มีกามด้วยนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับกุ้ง ปลาเข้ามาเล่นเลย มาเลยครับตัวเล็กนะครับ ลงไปไม่ถึง5 นาทีนะ ได้มาแล้วนะครับตัวเล็กครับ ปลานิลนะ ไม้นี้มันจะกินกุ้งเนี่ยมาเลยครับตัวแรกครับกระดุนกระโตครับ นี่นะครับหลดดูดน้ำนะครับมาสูบน้ำนะครับ ที่ว่าเสียงดังนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปไหน มาอีกตัวเลยครับโดนอีกตัวเลยครับ ลงไปถึงก็กินเลยนะตัวนี้ครับ วันนี้ลมแรงนะครับขึ้นลมนะครับ ปลาข้าวแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ก็คือผมไม่ได้โอยนะครับมาถึงก็ตกเลยนะครับ เราครับ เราครับยอ ว้าวนะครับ เล่นอยู่แล้วนะ มาอีกตัวแล้วครับ มาอีกตัวแล้วนะ ปลานิลนะ นี่ครับ ใส่สวยๆเลยนะ พยายามโยนลงที่เดิมๆนะ กดเล่นอยู่แล้วนะ นี่นะครับไม้นี้นะครับแต่ว่าเหยื่อกุ้งสดนะครับได้ตัวนะ กับเมื่อวานกับผม ทดลองให้ดูแล้วนะครับระหว่างกุ้งกับไส้เดือนนะครับแต่ว่ากับไส้เดือนก็คือมันก็กินนะครับแต่ว่าโอกาสที่ว่าจะได้ตัวคือมันน้อยนะครับน้อยกว่ากุ้งครับ เพราะว่ากุ้งมันจะชั่ว กว่านะครับ พอไส้เดือนลงไปถึงจะตัวเล็กๆมันจะตอดแท้กินแค่ก่อนนะครับตอด เล่นอยู่นะ ครับแต่ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆนาๆด้วยนะครับที่ว่าผมพามาไม้เดิมๆนะครับ แถวนะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมนะครับแต่อย่างว่านะครับตามจังหวัดปากใต้นะครับเราจะหาที่ว่าไม่เคยไปตกมันก็นั่งไม่บายใจนะครับ เอาเลยครับเอาเลยครับมาอีกตัวเลยครับ เลยครับ ได้ตัวนะครับ มันก็ไม้นี่ก็ที่ว่าผมมาบ่อยนะครับแต่ว่าปลาข้าวก็คือมานั่งตกบ่อยครับกับปลานิลนะครับนะครับใส่สวยๆนะครับ พอได้กับข้าวนะครับไม้นี่มันก็ไม่ไกลจากบ้านนะครับ ก็เวลามีธุระ อะไรเราก็เก็บอุปกรณ์นั่นก็กลับก็ เร็วนะครับ เวลามีงานข้าวอะไรก็คือมันง่ายนะครับเก็บของมันก็ ถ้าว่าไปไม้ไกลๆเวลามีงานมีอะไรก็คือ นั่นนะครับวางจะเก็บของเก็บอุปกรณ์มันก็ อย่างว่านะครับเพราะว่า จะไปไกลๆก็ เราก็ต้องหาเวลาโอกาสที่ว่าเราว่างจริงๆนะครับหยุดงานจริงๆนะครับนี่นะครับปลาเมื่อกี้นะครับครับก็มาลุ้นกันต่อนะครับก็หมู่ไปกับมากเลยนะครับ ครับผมว่าก็ เพื่อนๆนะพี่ๆนาๆคนไหนก็คงเป็นเหมือนผมนะครับก็อยากจะไปไม้ไม้นะครับแต่ว่านะครับเราก็ไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาว่างๆมากๆนะครับก็นี่ครับ กับผมก็หาไม้ที่ว่าไกลๆบ้านนะครับไม้ธรรมชาติไกลๆบ้านก็ต้องขออภัยขอโทษนะครับที่ว่า ไม้เดิมๆครับ ลุ้นกันต่อครับ นั่นอยู่ลาวนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับที่ว่าไม่ได้ท้ายทุนในเพื่อนๆพี่ๆนานาชมกันนะครับแล่กันนะครับเพราะว่านะครับตอนนี้ก็คือยังไม่มีงบนะครับ ผมว่าจะหาซื้อกองอีกสักตัวนะครับแต่ว่า มีงบนะครับแต่ว่ามีงบก็จะหาซื้อกองสักตัวก็คือท้ายให้เห็นทุนนะครับเวลาปลากิน นะครับอาการของทุนครับ หลากเบาๆนะ วันนี้การน้ำมันยังแดงนะครับ แดงกว่าเมื่อวานนะครับน้ำ จมเลยนะครับมาอีกตัวเลยครับ ลอยมาเลยนะครับ ครับมาเลยครับ มาน้ำเทือนมาเลยนะครับนี่ครับตัวนี้ก็ใสสวยนะครับ นะครับ ลงที่เดิมๆนะครับพยายามโยนลงที่เดิมๆนะครับ ตอนนี้นะครับข้อดีของการตกสปิ๋วนะครับเราสามารถโยนไกลๆได้ นะครับแต่ว่าการเล่ทุนอ่านทุนก็คืออาการเดียวกันนะครับกับการตกชิงลิ้วครับ มันก็สนุกมันคนละแบบกันนะ แต่ว่าการอ่านทุนมันก็เหมือนกันครับ เล่นแบบไม้ตายหรือว่า แบบ กึ่งไม้ตายหรือว่า ลอยนะครับ แต่ขอโทษนะครับจ่ายซับบานๆ นะครับ การเล่นแบบ นั่นนะครับเหมือนที่ว่าผมว่านั่นนะครับก็คือ แบบไม้ตายนะครับที่ว่าผมตกก็คือไม้ตายตะกั่วตั้งพื้น นะครับกระจายตะกั่วลูกเหล็กนะครับของผมนะครับดัดแปลง หรือว่าเล่นแบบ balance นะครับ แต่มันตกเหมือนกันนะครับไม่ว่าสปิ๋วหรือว่าชิงลิ้วครับแต่ว่าสปิ๋วเราก็สามารถโยนระยะไกลๆได้ครับ แต่ถ้าว่าชิงลิ้วจะให้ไกลก็คือเราต้องจ่ายขั้นยาวๆนะ ขั้น6 เมตรนะครับ6 เมตร7 เมตรนะครับ เล่นอยู่ลาวนะ ไม่ทันนะครับเมื่อกี้ดึงลงไปเลยครับ เอาเลยครับไอ้ยา ว้าวนะครับผ้าเดินนะครับผ้าตุนเดินครับ อันนี้นะครับกุ้งนะ วิธีการเกี่ยวกัน เกี่ยวจากหางนะครับนี่ครับจากหางนะครับ แล้วก็มาหัวนะครับ ก็ที่หัวเราก็บีบนะครับบีบตรงนี้นะครับบีบให้มันแตก แล้วก็ตามด้วยเหยื่อ หมากควิดนะครับเหยื่อสูตรหมากควิดผสมกับขนมปังครับ หอนะครับ การเร็วเตะนะครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆจะใช้เหยื่อสูตรไหลนะครับเหยื่อสูตรปลาเก็ตก็ได้นะครับเหยื่อตกปลาเก็ตแต่ว่าที่ว่าผมใช้ตกแถวบ้านผมก็คือสูตร หมากควิดนะครับมันก็กินดีครับ ก็ลุ้นกันเลยนะลุ้นกันต่อครับ เล่นอยู่แล้วนะลงไปถึงนะ น่าจะก้าวมาตอดเหยื่อมะขวิดที่ว่าผมผสมกับขนมปังนะ นั่นนะครับที่ว่าเราฮอก็คือ ข้อดีก็คือเราออยไปในตัวนะครับออยให้ปลามันขาวมานะครับ ครับถ้าว่าผมพูดผิด พลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละไม้ลังที่เพื่อนเพื่อนพี่ๆนานานักตกปลาบางก็คือแล้วแต่นะครับบางคนมันก็ตกไม่เหมือนกันนะกับแต่ละวิธีของแต่ละคนนะครับมันก็แต่ละไม้นะครับมันไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าว่าผม พูดผิดนึกว่าอะไรยังไงก็ต้องขอโทษนะครับขอโทษขออภัยนะครับ เล่นอยู่นะก้าวมาเล่นอยู่ครับ ดึงลงไปเร็วนะครับเมื่อกี้ไม่ทันครับ น่าจะตัวไม่ใหญ่กับตัวนี้ ว่าเอากุ้งไปกินซะแล้วนะลงเล่นะ เห็นเงียบนะ จังหวะที่ว่ามันดึงลงไปเมื่อกี้ผมไม่ทันนะครับครับ ยังมีนะครับกุ้งแต่มันกัดหัวไปเลยนะ น่าจะเป็นไซส์เล็กนะ ต่อครับ วันนี้ลมแรงนะครับขึ้นลมนะครับนั่งลมเย็นๆนะครับตามกลางธรรมชาตินะครับไม้ธรรมชาติ เล่นอยู่แล้วนะ โถนกับติดนะครับตัวนี้นะครับ เล่นอยู่นานนะครับ มาเลยครับ ใส่สวยๆนะครับอ้วนตุ๊บเลยครับนี่ครับ เล่นอยู่นานนะครับตัวนี้ครับ เรียบร้อยนะครับมาอีกตัวเลยครับ มาอีกตัวแล้วครับ กินทุนค่อยๆลงที่นิดที่นิดครับ ครับ อ้วนตุ๊บเลยนะครับปลานิลครับ อยู่ลาวนะ เรียบร้อยนะครับมาอีกตัวแล้ว ครับ อ้วนตุ๊บนะ อยู่ลาวนะ เรียบร้อยนะครับมาอีกตัวแล้วครับ ไอ้ย่า หลุดนะครับ ติดอยู่แล้วครับเมื่อกี้ เดี๋ยวแล้วนะ โดนอีกตัวเลยนะครับ ใส่เหล็กกับตัวนี้ นี่ครับ อันนี้หน่อยนะ ลมมันตีสายนะครับก็เลยตะวัดเอา นะครับกินเหรียญนะครับ ไม่ทันนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาเลยนะครับ กับไม้นี้นะครับหมายหน้านิบงรีสอร์ทยะลานะครับสวัสดีครับพอได้นะครับกับข้าวนะครับ กับพ่อได้ ทำกับข้าวนะครับวันนี้กับปลาที่ว่าได้นะครับกลับมาเล่ปลาที่ว่าได้กันนะครับ นี่นะครับ ปลานิลเหลือได้ว่าดีนะ หลายตัวนะครับ ใส่สวยๆนะครับ พอได้ถอดนั่นก็แกงส้มนะครับนี่ครับปลานิลนะครับ ใส่สวยๆนะครับก็ประมาณสัก เกือบ2 โลนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับวันนี้นะครับผมมากับวันนี้ก็วาง2 ชั่วโมงนะครับก็ได้เลยนะครับกับข้าววันนี้นะครับปลานิลใส่สวยๆนะครับไม้นี้ครับครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อน นะครับกาวันหน้าก็จะไปไม้ไหนก็รอลุ้นรอติดตามกันต่อนะครับกาวันนี้ก็ สวัสดีครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิม นะครับกับผมก็จะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ครับกาวันนี้ครับ บ๊ายบายครับดีครับ